สวัสดีครับท่านผู้ชม ดูทีมผมตอนนี้ดิ มันขาดกองหลังใช่ปะคือแบบว่าผมต้องเสริมทัพแล้วก็แอนนักเตะใหม่แล้วตอนเนี้ยทนกับซาลิบาก็ทนมาเยอะละ เนต้าแบกไม่ไหวอะ คือมันต้องเสริมทัพใหม่หน่อยวะ ผมก็ได้ติดต่อต่อสายไปถึงกรุงอิตาลีเลยอะแล้วผมก็ได้ทำการเสริมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วไง แล้วนักเตะที่ผมทำการเสริมทัพก็คือ มัลดินี่ เฮ้ยไม่ใช่ร่างนี้นะครับผมบ้าไปแล้วเฟเลอร์ ก็จะเป็นร่างนี้นะครับผม มีแว่วๆมาว่าค่าพลังไส้ในร่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยในตำแหน่งเซนเตอร์ ก็เดี๋ยวไปดูที่ค่าพลังกันเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น auto ธรรมดา เดี๋ยวผมกดที่ตำแหน่งเซนเตอร์นะครับผม ดูดิ107อ่ะ โอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้ยดูค่าพลังดิ โคตรสวยอ่ะ ค่าพลังเกมรับอ่ะ กองหลังอันดับหนึ่งของจักรวาลนะคนเนี่ย บ้าไปแล้ว โอ้โหก็เดี๋ยวผมจะเอามัลดินี่เนี่ยไป1-1กับโอท่าทรายนะครับ ไอโอท่าทรายเนี่ยมันได้นักเตะใหม่ด้วย มันมาโม้ให้ผมฟังอ่ะ ดูดิมันแท็กผมมารัวๆเลยดูดิ เดี๋ยวผมเข้าไปคุยกับมันนะครับ ฮัลโหลโอ๊ต
อ่า มา มึงต้องโดนกูวันนี้อ่ะ
ได้ข่าวว่ามีนักเตะใหม่ไงฮะ
มีตัวละครลับมานำเสนออ่ะ
ใช่ไง
เออ
นี่มีเหมือนกันนะฝั่งพังเนี่ย เอาดิ
ตัวอะไรมึงมีตัวอะไร
มัลดีนี่อ่ะ107อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมึงรอดูของกูเลยดีกว่าตัวละครลับ
เดี๋ยวเนี่ยส่งเลขห้องไปแล้วส่งเลขห้องไปแล้วอ่ะเข้ามาเข้ามา
แค่นั้นแหละ โอเค
มาดิมาดิมาดิอ่ะ
มาเลยพร้อมเจอเสมออ่ะ
มา เนี่ยเดี๋ยวเจอตัวละครลับของจริงเนี่ย
เยี่ย ก็มาวะ
ได้ตำแหน่งไหนมาเราอ่ะ
ตัวละครลับมึงอ่ะ
เราได้ตำแหน่งไหนมา
กองหน้า
ใช่ไงกองหน้าไง
พร้อมชนเมาดีนี่มึงกระจุยอ่ะ
โอ้โห มัลดินี่เนี่ยคืออันดับหนึ่งของเกมนี้แล้วนะกองหลังอะ
กูจะไม่เลี้ยงไว้วันนี้กูจะไม่เลี้ยงเมาดีนี่มึงไว้
ใช่เหรอ
วันนี้มันต้องดอดนอนหยอดน้ำข้าวต้มกันน่ะ
เอาดีมาว่ะมาว่ะ
มึงจะเอาใครมามึงจะต้องเดินกู
ไหนเดี๋ยว เดี๋ยวขอดูหน่อยว่าจะเป็นใครมะ โคเลอร์เนี่ยนะ โอ้โห
เออ มึงเจอกูแน
ใคร่เนี่ยโคเลอร์ รั่วเลยจะมาเจอมัลดินี่เนี่ย
พร้อมเจอเสมออ่ะ
มา
ชนได้หมดอ่ะ เดินแรงแกงหกอ่ะรู้จักไหม
เชด ระดับมัลดินี่เลยเนี่ยจะไหวหรอวะไอ้โคเลอร์นะฮะ
ไอ้ เลิกก็วิ่ง99อ่ะแค่นั้นแหละ
โคเลอร์วิ่ง99มึงบ้าเปล่าฮะ
อ้าวตัววิ่งเร็วด้วยตัวเนี้ย
มึงบ้าแล้ว โคเลอร์วิ่ง 99
อ๋อรอดู วิ่งแซงหมดอ่ะไปก็แล้วแต่
มา
วันนี้แหละเป็นวันล้างแค้นของกู
ยังอ่ะยังอ่ะ
นี่ไง พอเลี่ยนไว้ปุ๊บ
ฟอเรียนไว้อะเขาไม่ได้ฟอเรียนเบียสไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอคนละอย่างกันแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้าเปล่าเราอ่ะ
ปึ๊บ ฟอเรียนเวียสมาก่อนเลยปึ๊บ
นี่ไงฟอเรียนอ่ะ คือบอกเลยอ่ะไอ้โคเลอร์เนี่ยไม่ได้หม่งแล้วก็ไม่ได้บอลอ่ะถ้าเจอมัลดินี่อ่ะ
โอ้ สบายเลยอย่างเงี้ย
ค่อนข้างยากอ่ะ
ไม่มีทางอ่ะรอดูรอดูรอดู แต่ตอนนี้ก็โดนกวาดิโอไปก่อนกวาดิโอ
โอ้ยลูมินิเก้ นิดเดียวนิดเดียว
ไอ้เหี้ยยังห่างไกลความเป็นจริงยังห่างไกลความเป็นจริง
ออกข้างว่ะ
เมื่อกี้นี้ถ้ากวาดิโอไม่เข้าไปข้างหลังแล้วก็โดนแน่บอกเลย
แล้วเปิดไงเฮ้บ
เปิดมาก็โดนไปก่อนดิ นี่ดิโอ้โหเอ้ยชิวเนี่ยไปถึงฟอเรนเวียส ไม่ถึงอีกโอ้ ไมคอน
อ่ะ
ส่งให้ฟอเรียนเวียสไม่มีให้ทำ
เฮ้ย เล่นเป็นอยู่เนี่ยเราเนี่ย
เจอลาด ฮึบโอ้โห
นี่ไงมัลดินี่โอ้โห
นี่ดิตัวใหญ่ยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่
เฮ้ยมัลดินี่มีอาการอยู่เนี่ย
ชนตายนะบอกก่อน
มัลดินี่มีอาการนั่นน่ะ
มันนี่สั่นสั่นมันนี่มันสั่นแล้วเจอยักษ์ใหญ่นี่ด
โอ้โหมินิโก้
ิ บอกเลยตัว
ใจเย็นใจเย็น
จี๊ดตัวจี๊ดวันนี้มีแต่ตัวจี๊ด เดี๋ยวโดนอ่ะ มูเซียล่าโอ้มูเซียล่ามันโง่ไปหน่อยเฮ้ย
โอ้โห
กวาดิโอนี่ดิโคเลอร์โอ้โหแม่ง
มันได้แค่นี้แหละโคเลอร์อะทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่ได้บุกอ่ะ
สั่นสะเทือนจริงๆเลย
ถ้าไม่ได้บุกแล้วก็ไม่ได้มงอ่ะ
ก็เดี๋ยวรอดูดิ นี่ไง โถโถเอ้ยก็ไปแล้วนั่นไงฟอเรียนเวียสไปรอเลยโคเลอร์มาด้วยนี่มาทำอะไรหลง
ยังมีเนต้าอยู่เขาให้มัลดินี่ไป
หรอ โอ้โห
press ครับ
เออ ตอนนี้นี่หลงทาง
ยังอ่ะยังอ่ะเราอ่ะ
อัชรียังหรือเปล่าเนี่ยโคเลอร์โอ้โห
เนี่ยมัลดินี่โอ้โห โคเลอร์อะไรเฮ้ยเนี่ยมีแต่มัลดินี่เนี่ยของแท้อยู่นี่ของแท้เลยนะเว้ย
เหี้ย
สุดยอดตำนานลูกหนังอ่ะมัลดินี่อ่ะ
โคเลอร์ดิ
ฮะ
สุดยอดตำนานลูกหนังอะโคเลอร์
รั่ว ชีวิตจริงเองรู้จักปะเนี่ยฮะ
ไม่รู้จักเหี้ยทำไมอะ
มึงรู้จักป่ะชีวิตจริงอ่ะบ้าเปล่า
ไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
ไม่แบบว่ารู้จักแบบว่าเป็นนามตำนานอย่างเงี้ยแบบ นักฟุตบอลน่ะ ฮะรู้จักเปล่า
ไม่รู้หรอกแต่มันน่าจะรู้จักกูอยู่อ่ะ
โอ้โห
ก็โอท่าซ้ายก็ดังอ่ะ
หัวท่าทรายนะ
พูดที่ไหนก็รู้จักอ่ะ
มิสเตอร์เบอร์เกอร์นะ
เออกูเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกมิสเตอร์เบอร์เกอร์จะบอกให้
แช ท
บนโลกนี้ไม่มีใครเก่งเท่ากูแล้วมิสเตอร์เบอร์เกอร์โอ้ย เว้ยแม่งกูลังข้ามอยู่เลยสัตว์
อ่ะแล้วไอ้นั่นได้ ไอ้นั่นไม่ค่อยได้บอลเลยนะชื่ออะไรโคเลอร์อ่ะ
นี่ดิ มันไม่ใช่ตัวต้องได้บอลตอนนี้ครับนี่ดิ เนี่ยตอนนี้ค่อยได้ก็ได้ลาเฟล
นี่ไง
โถโถเออไปไหนเอ้า ไปข้างหน้าก่อนเลย ไปทางนี้ไง
สวย
นี่ไง สวยดีดีมิสเตอร์โคเลอร์
เอ้ย เนี่ยเนต้าเนี่ยของแท้อยู่แล้วเนต้าเห็นป่ะการบล็อกบอลน่ะ
มิสเตอร์โคเลอร์ โอ้ my god
Did you see that this guy อ่ะ
อะไร มาที่นี่มึงบอก
this guy อ่ะโอ้โห
โอ้โห
จบครึ่งแรกจบครึ่งแรก
เกือบโดนมิสเตอร์โคเลอร์กู
โอเคโอเคตอนนี้ถือว่าเองมาตึงนะครับเนี่ย
หัวโล้นๆนี่คือไปทหารมานะบอกก่อนไม่ใช่ว่าโกนเล่นนะเนี่ย
เนี่ยขอดูใหม่ดิ โอ้โห ดูหน้ามันดิสภาพมึง เอา
ดูความสูงดิ แค่นั้นแน่
รู้อยู่ 102อ่ะรู้อยู่เอ้ย202อ่ะ แต่เจอมาลดีนี่เนี่ย
จี๊ดไง
มันของแท้อยู่แล้วไง กองหลังอ่ะเดอะคิงอ่ะ
โหมาดินี่ งั้นบอกเลยมาดินี่ เนี่ยเดี๋ยวโดนโคเลอร์เลยรอดู ยักษ์ใหญ่อะใจทนง ไปเลย let's go ฮึบฮึบ
เฮ้ยปะเป้หน้ากากเหรอ บ้าเปล่าเรา
เออเด ของมันแน่แท้
โอ้แทงให้ใครเนี่ย
และแน่นอน ปัปเป้ลากาหรือเปล่าปึ๊บ มิสเตอร์โคเลอร์
นี่โอ้โหมาลดีนี่เชดโอ้โห
มิสเตอร์โคเลอร์อุ้ย
มาลดีนี่เกินไปโอ้โห this guy อ่ะมาลดีนี่เชด
มิสเตอร์โคเลอร์
เฮ้ยเกินไปเว้ยมาลดีนี่เมื่อกี้เนี่ยเขาสูง200 เมตรอ่ะเอ้ยเออไม่รู้อ่ะ200 เมตรหรือ2 เมตรนั่นแหละ
200 เซนครับ2 เมตร200
โอ้โห
เซน
เว้ยมาลดีนี่อ่ะของแท้จัดอ่ะ
คุณยาซาน
คือแม่งของแท้รู้เลยอ่ะรู้เลยอ่ะ
คุณยาซานคุณยาซาน มันไม่เท่าไหร่ครับสูง200 เซนติเมตรเลยนะ
200แล้วไงอ่ะนี่มาลดีนี่อ่ะเราจะกลัวทำไมเฮ้ย
แล้วก็รอดูเนี่ยวินิซีส
นี่อ่ะโหกินหมดอ่ะกลางอากาศอ่ะกินหมดอ่ะ
โอ้ตัวเตี้ยจัดเลย โดนวานินี่ก่อนเลย โอ้ยไม่มีอะไรลูกนี้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรง่ายไปหน่อยง่ายไปหน่อย
โอ้โห
โอ้บอลไม่ถึงเลยโคเลอร์ โอ้นี่เด็ วิ่งไวจัดวิ่ง99ตัวเนี้ยบอกไว้ให้ คุณปูน
นี่ไงมาลดินี่โอ้โห
ปูน
ดูดิดูดิดูดิโอ้โหเอาไม่อียู่เว้ย
มาดินี่ ว
เอาไม่อยู่อ่ะ นี่ไงโอ้โหนิดเดียวลูมินิเก้
ลูมินิเก้อะไร
นี่เอาไม่อยู่หรอก
โอ้มาดินี่ตัวเล็กจัดเลย โอ้ แม่งน่าวิ่งไปเลยว่ะโอ้ เวเนซุเอลาก็ไม่เอาอะไรเลย เฮึบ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 โอ้
หลุยส์ฟิโก้โอ้โห การต่อบอลน่ะเฟเลย this guy อ่ะ you know this guy อ่ะ
หลุยส์ฟิโก้ก็งั้นๆแหละวะ ถ้าเปรียบเทียบกับโคเลอร์
โอ้โหใครอะโคเลอร์บ้าเปล่า
ยอดมหาบุรุษตำนานไง
ตำนานช่องไหนอีกอะเนี่ย
ต้องเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงอ่ะ
เจมนี่จะแสงอะ นี่อะมาดินี่โอ้โหกินหมดอะโคเลอร์อะไรอะไม่รู้จักเลยอะ
โคเลอร์
คือไม่รู้จักเลยอะ
โอ้โคเลอร์
เอาอีกแล้วฟิโก้มาอีกแล้วไง มาอีกแล้วฟิโก้
บอกมัน come on baby
เข้าในมา ลูมินิเก้โอ้โห
หม่งออกไปต้องใช้โคเลอร์นะถึงจะหม่งเข้าเนี่ย รู้ไหม
ยากอะยาก
ก็เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ เวลายังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร ถ้าโคเลอร์ได้พักบอลอ่ะเนี่ยรอดูนี่อ่ะเดี๋
นี่ไงอะไรอะไร
โอ้โหอะไรวะ
รั่วเลยโคเลอร์อะ
เฮ้ยโคเลอร์เอาหม่งไม่ได้หรอ ไปได้ไงวะ
โอ้โหโคเลอร์เจอมาลดินี่ร้องหมดอะ เหี้ยเกินไป ลูมินิเก้โอ้โหต้องโดดเซฟเนี่ย โอ้โหออกว่ะ น้อยเออนะ MVP จัดอะมาลดินี่อะไอโคเลอร์ไม่ได้อยู่ในเกมเลยอะลูกหม่งเปิดมาโดนเข้าหัวหมดอะงงอะ ไข่วะโคเลอร์รั่วเลย ฮะเราเงียบไหมอะ
ก็เดี๋ยวคุณรู้เลยผมกำลังเปลี่ยนตัวอยู่พิเศษไง คุณต้องโดนพิเศษใส่ไข่ผมอะเปเลกินี่
เปเลกินี่อู้
เนี่ยเอาก่อนเลยโคเลอร์ ลูกเนี่ยพักก่อนเลย
อ่า
โอ้ยนิซิวทำไมโคเลอร์ไม่มากลัวเหรอโคเลอร์กลัวเหรอเนี่ย
นี่ไง กลัวดิเจอมาลดินี่ร้องหมดอะ
โอ้อะไรไอ้ฟาวอะไรอะกรรมการไหลชนไหลนะเว้ย
โอ้โหเล่นโคตรแรงอะนะบ้าปะวะ
กรรมการแม่งโอ้โหเฮีย
วิพลาดว่ะ
นี่โคเลอร์ assist ลูกนี้แหละโคเลอร์อะ
อุ้ยยังไรการดไม่ได้ไปเอ้ยไม่ใช่มาลดินี่ไม่ได้ประกบโคเลอร์ไงเมื่อกี้เนี่ย เลยมีแบบจังหวะพลาดบ้างแต่มันก็ไม่เข้าแหละเนาะโคเลอร์งงงงงง
โอ้โห
โอ้โหโคเลอร์บ้าเปล่ายังโดนโมดิดแย่งอยู่เลยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเวลาแม่งหมดไปไปปะวะ แม่งตั้งเวลาเอื้อตัวเองนี่หว่าเฮีย
เออเอง ไม่ไหวเองไม่ไหวเองอ่ะ ก็คือเอาแบบตรงๆนะโคเลอร์เองก็ไม่ไหวเลยนะใช่ปะล่ะ
มันไหวมันไหว
โอ้โห
โคเลอร์ในหม่งดีสุดในเกมแล้ว
ใช่ไง
บอกไม่ให้
ก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยมาแก้ใหม่แล้วกันเนาะโอท่าซ้ายไอกระชอก
อะไรอ่ะ
มาลดีนี่ก็เชียวมานี้นะครับก็ไปเปิดกันได้นะเป็นตัวที่เก่งจริงๆนะมาลดีนี่ใครแบบไม่มีกองหลังดีๆเนี่ยไปจัดกันได้ก็เจอมานี้นะครับผมไปละ